สวัสดีตอนหัวค่ำหัวค่ำหรือเปล่า อ๋อบางคนก็กำลังรับประทานอาหารอยู่นะสองทุ่มครึ่งบางคนอาจจะ เอ่อ ทำธุระกับที่บ้านรับประทานอาหารกับครอบครัว สวัสดีตอนหัวค่ำอ่าโอเคได้ยินเสียงแล้วเช็คเทปแล้วอ่าขอบคุณที่กำลังรับชม live real time หรือจะมารับชมย้อนหลังก็ยินดีนะ หัวข้อทุกครั้งที่พี่โอจะแบ่งปันนะเตรียมหัวข้อมาอย่างดีและตั้งใจจะทำออกมาให้ดีที่สุดเดี๋ยววันนี้จะลอง แชร์สกรีนนะเดี๋ยวลองดูว่า จะเป็นไปตามเป้าหมายเช่นเคยหรือเปล่าหัวข้อในวันนี้นะเพื่อนๆกุญแจแห่งความสำเร็จ และร่ำรวยมีสามระดับ ทำไมต้องมีสามระดับห้าระดับไม่ได้หรอ ทำไมต้องสามระดับคืองี้ จากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็จากที่ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นการอ่านการใช้ชีวิต หรือเล่าเรียนจากท่านอาจารย์หลายๆท่านมาเนี่ย step แรกเลยนะเข้าเรื่องเลย step แรกมันเป็นแค่ข้อมูลดิบๆ Data ข้อมูลดิบๆพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ พี่โอลอง share screen ด้วยนะ อ่าลอง share screen ดูนะ share screen เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ Information ก็คือได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ดูมีคนแชร์มาให้ มีคนแชร์มาให้อ่าแชร์ แชร์ แชร์มาให้ จะเห็นหรือไม่ พี่โอกดแชร์แป๊บหนึ่ง อ้าวไม่เห็นนี่ เดี๋ยวนะ อ่ะหยุดแชร์ไปก่อนแล้วกัน ฟังแล้วกันนะวันนี้เป็นฟังพยายามทำสไลด์แล้วนะ ระบบการแชร์ยังไม่รองรับของพี่โอแล้วกัน ระดับต้นๆเลยก็คือ information ยกตัวอย่างถ้าเราไปอ่านหนังสือมาหรือเราไปได้วลีเด็ดๆมาเช่นว่า วลีที่ทุกคนรู้จักมาหมดแล้วนะแต่จะยกมาใช้อีกครั้งหนึ่งของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ถ้าคนไม่เข้าใจก็อาจจะบอกว่าเป็นคำพูดเท่ๆถูกไหมเอามาพูดเท่ๆแต่จริงๆจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ไอน์สไตน์คนระดับโลกพูดได้ขนาดนั้นแปลว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการคิดเป็นเป็นเหตุและผลมีระดับขั้นตอน จนเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาจึงมีวลีเด็ดๆเกิดขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เลยเป็นแค่ข้อมูลดิบมา information เนี่ย เราไปตีความหมายได้หลายอย่างนะว่าเออไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้แค่จินตนาการก็สำเร็จ มันไม่ใช่แบบนั้นนะเพื่อนๆมันเป็นแค่ Data ข้อมูล ระดับขั้นต้นก็คือเราได้ยินได้ฟังอะไรมาเช่นว่าการลงทุน ออมออมในหุ้นโอ้ยหรือว่าเล่นบิตคอยน์ยกตัวอย่างนะไม่ได้ว่าจะไปว่าใครหรือแตะใครนะมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้ยินมาเฮ้ยลงทุนอันนี้สิ มัน รวยเร็วนะเช่นซื้อบิตคอยน์ไหม เทรดกับแอปพลิเคชันตัวนั้นตัวนี้ไหมมันเป็นแค่ข้อมูลพื้นฐาน ถ้าเราไม่ศึกษาระดับที่สองไปถึงระดับที่สามเนี่ย เราจะอัตราของความเสี่ยงจะมีมากเพราะเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย มันเป็นแค่ข้อมูลดิบๆถูกป่ะ ว่าเออ เปลี่ยนจากขายมีหน้าร้านไปขายโลกออนไลน์ดีไหมหรือขายโลกออนไลน์อยู่แล้วมาเพิ่มหน้าร้านดีไหมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆมันเป็นแค่ information data ข้อที่หนึ่งนะ เราต้องเอามา เราได้ยินถ้ายินข้อมูลหรืออะไรมาจากใครเนี่ยเราต้องรู้จักที่ไตร่ตรองนะเพื่อนๆอย่างมีสติพิจารณาก่อนอย่างรอบคอบ พิจารณาไตร่ตรอง ยังไม่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์อ่ะ พอเราผ่าน ความไตร่ตรองและพิจารณาอย่างมีสติรอบคอบแล้วไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือ จะเป็นการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆคิดเอาไว้อยู่ในใจเนี่ย หลังจากที่เราไตร่ตรองแล้วอ่ะอย่างรอบคอบและมีสติเนี่ย เราอาจจะต้องหาความรู้เพิ่มไหม และเอาสิ่งที่เราได้ information เนี่ย data ข้อมูลมาพื้นฐานเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง ก็มีคำพูดมากมายเช่น เอ่อทำงานโลกออกแรงยี่สิบได้ผลลัพธ์แปดสิบ วลีเด็ดๆอะไรพวกนี้อย่าปล่อยให้มันผ่านแล้วมาแล้วผ่านไปหรือเราไม่ได้วิเคราะห์นะ มันมีวลีเด็ดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยจากคนสำเร็จเขาพูดมันจะต้องมีระดับ ความคิดสาม step ที่พี่โอกำลังพูดถึงเนี่ยเพื่อนๆตามให้ทันนะ ว่าเขาผ่านกระบวนการคิดผ่านการกระบวนการลงมือทำอะไรมาบ้างมันจึงเกิดวลีแบบนี้ขึ้นมาได้แล้วเราจับประเด็นวลีตรงนั้นน่ะเอามา apply กับชีวิตเราได้ไหมเช่นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เอ่ย ทำยี่เอ่อออกแรงยี่สิบได้ผลลัพธ์แปดสิบหรือว่าจะเป็น ทำงานให้ฉลาด ขึ้นไม่ใช่หนักขึ้นอะไรประเภทเนี้ยเราจะต้องรู้แล้วว่าเออ step แรกเราได้ข้อมูลข่าวสารมามันเป็นแค่ระดับต้นๆนะเพื่อนๆ information เราจะได้ data ข้อมูลดิบมาแล้วเนี่ยเราต้องมาไตร่ตรองพิจารณาอย่างมีสติเพื่อที่เราเนี่ยจะไปหาความรู้เพิ่มมา apply มาใช้ประยุกต์ใช้กับอาชีพเราได้ไหม กับชีวิตเราได้ไหม พอเราหาข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นลองทำ มากขึ้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการของ step ที่สองก็คือระดับที่สองก็คือ knowledge ก็คือจะเกิดองค์ความรู้องค์ความรู้จะเกิดได้ต่อเมื่อเราลงมือทำเพื่อนๆว่าจริงไหมถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยเพื่อนๆพิมพ์มาว่าจริงถ้าท่านเพื่อนๆคิดต่างไม่เป็นไรนะไม่ต้องพิมพ์อะไรมาเหมือนเดิมพี่โอยังพูดเหมือนเดิม ก็คือ พอเรา ปรับปรุงเอาวิธีการกระบวนการข้อมูล Data ดิบๆมาหาข้อมูลเพิ่มและ apply มาใช้กับชีวิตของเรา เราก็จะอยู่ในขั้นตอนที่สองก็คือ knowledge ถูกป่ะได้เริ่มเริ่มที่จะมีความรู้แล้วก็เอามาลงมือทำแล้วขั้นตอนที่สามล่ะ ระดับที่สามของการเรียนรู้ของมนุษย์เนี่ยนะพอเราลงมือทำลองผิดลองถูกแล้ว เราปรับเปลี่ยนวิธีการได้นะเพราะอะไรเพราะว่าเรามี หัวข้อก็คือกุญแจแห่งความสำเร็จและร่ำรวยมีสามระดับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในอาชีพอะไรก็ก็ตามนะ จะเป็น อาชีพหรือผู้ประกอบการรับจ้างหรือเป็นพนักงานเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจหรือรัฐทำงานรัฐ ทุกๆคนเนี่ยถ้าผ่านกระบวนการสามขั้นตอนที่พี่โอกำลังแบ่งปันเนี่ยเพื่อนๆจะ รู้เลยว่าอ้อมันอย่างนี้นี่เองมันจึงมีคำว่าทำงานยี่สิบได้ผลลัพธ์แปดสิบอ้อมันอย่างนี้นี่เองที่เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อ้อมันอย่างนี้นี่เองที่บอกว่าทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่หนักขึ้นอันนี้พี่พี่โอยกวลีเด็ดของ ผู้นำระดับโลกนะที่ประสบความสำเร็จว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีวลีแบบนี้มันมีกระบวนการขั้นตอนเรียนรู้ยังไงก็อย่างที่พี่โอแบ่งปันนี่แหละว่ามันมีสามระดับทวนนะระดับที่หนึ่งมันเป็นแค่ information data ข้อมูลดิบๆมา ถ้าเราไม่วิเคราะห์ ไม่ทำอะไรเลยแล้วเรากระโดดกระโจนลงไปทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะอัตราการที่จะฟลุกสำเร็จมีน้อยมากบอกให้เลย เราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเราได้ data ข้อมูลมาแล้วเนี่ยข้อมูลดิบๆมาเนี่ยเราต้องกลั่นกรองแล้วว่าเราจะหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ไหน เราจะพิจารณาได้มาปุ๊บเราพิจารณาก่อนอย่างมีสติให้รอบคอบเลยว่า สมมุติเราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งลงทุนหรือออมในหุ้นเราจะต้องรู้แล้วว่า เราจะต้องศึกษาอะไรบ้าง เราแค่เห็นหนทางใช่ไหม เป็นแค่หนทางระดับต้นๆเราจะต้องศึกษาหาข้อมูลอะไรบ้างแล้วเอามาแอพพลายความรู้ที่เราได้มาลองทำดูก่อนลงมือทำประยุกต์ให้กับเข้าเข้ากับชีวิตตัวเองมันจึงจะเข้าระดับที่สองก็คือ knowledge พอเข้าถึงกระบวนการที่สองเป็น knowledge แล้วเนี่ยเราทำมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นไตร่ตรองมากขึ้น มีวิธีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมากขึ้นเพื่อนๆก็จะเข้าสู่ระดับสามก็คือ wisdom wisdom ก็เป็นองค์ความรู้ที่ระดับที่สูงขึ้นจากการที่เราลงมือทำ แล้วเรา ขั้นตอนที่สาม wisdom มันไม่ใช่จบแค่นั้นนะเพื่อนๆยกตัวอย่างที่พี่โอบอกว่าการทำงาน ให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่หนักขึ้น แล้วมันหมายถึงอะไรถ้าเรายกวลีเด็ดตรงนี้มา อันดับที่หนึ่งเลยก็คือนอกจากจะเราจะเรียนรู้สามระดับขั้นตอนของการเรียนรู้ของมนุษย์มีสามระดับ information นะเข้าสู่กระบวนการ knowledge จาก knowledge ไป wisdom แล้วพอเรา wisdom เราทำแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมเรายังไม่ ไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ที่เราทำไป ยกตัวอย่างถ้าเรา เอ่อ สมมติเราออมในหุ้นหรือว่าเราทำธุรกิจเครือข่ายนะหรือว่าเราทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือเราจะขายประกันหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่โอก็ยกเป็นตุ๊กตาขึ้นมานะหรือจะค้าขายออนไลน์หรือจะสร้างเพจหรือจะอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลยที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่เพื่อนๆลองคิดตามที่พี่โอกำลังแบ่งปันนะว่า ขั้นตอนเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในระดับไหน และหลังจากที่เพื่อนๆทำมาจนถึงเพื่อนๆเนี่ยถึงขั้นที่ว่า wisdom แล้วในการเรียนรู้ตัวเองของเพื่อนๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองดูว่าถ้ายังไม่ได้ผลลัพธ์ที่เป็นหน้าเป็นที่น่าพอใจ พี่โอจะเอาเคล็ดลับ step ของ wisdom ขึ้นมาอีกสามข้อ ก็คือข้อแรกเพื่อนๆต้องกล้าที่จะฝันถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มาฟังย้อนหลังนะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้นี้มาได้เลยนะว่า dare to dream D A R E dare T O two อ่ะ D R E A M dream กล้าที่จะฝันก่อน พอเพื่อนๆทำผ่านกระบวนการเรียนรู้มาสามระดับละ พี่โอเพิ่มให้เลยนะ ทางลัดเลยนะที่เพื่อนๆจะ มีกุญแจแห่งความสำเร็จและร่ำรวย เพื่อนๆต้องกล้าฝันก่อน dare to dream เพื่อนๆความฝันกับเป้าหมายนะมันคือเรื่องเรื่องเดียวกันนะ การมีฝันกับการมีเป้าหมายมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่เราเรียกกันคนละอย่าง เป้าหมายก็เท่ากับฝันนั่นแหละ เพื่อนๆต้องเขียนเป้าหมายหรือเขียนฝันของเพื่อนๆหรือนั่งในที่นิ่งๆเงียบๆเนี่ย จินตนาการว่าเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตแบบไหนอยากจะทำงานอะไรอยากจะใช้ชีวิตท่องเที่ยวไหมหรืออยากจะอยู่กับครอบครัวแบบไหน อยากจะมีธุรกิจอะไร อยากจะมีสุขภาพเป็นยังไงอยากจะมีเงินฝากในบัญชีเท่าไหร่อยากจะออมในหุ้นให้เติบโตแบบ วี ไอ ระยะยาวหรือจะเล่นแบบรอบสั้นๆรายสัปดาห์แล้วกำไรเป็นล้านหรือเพื่อนๆอยากจะรายวันแล้วกำไรหลักหมื่นแล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆต้องกล้าที่จะฝันก่อนข้อที่หนึ่ง นะหลังจากที่เพื่อนๆกล้าที่จะฝันแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ต้อง สร้างประสบการณ์ที่พี่โอกำลังพูดถึงนะในวิสัยทัศน์ของเพื่อนๆนะ พอเราพี่เพื่อนๆมีฝันแล้วนะใช้เวลาเงียบๆนะหลับตานะเพื่อนๆ สามถึงห้า นาที เห็นภาพความสำเร็จที่เพื่อนๆกล้าฝันนั่นแหละ ทำได้ไหมล่ะ เห็นภาพความสำเร็จของตัวเองเนี่ยที่ต้องการเนี่ย หลับตาลงแล้วเห็นภาพจินตนาการเห็นภาพ แล้วเพื่อนๆบอกโอ้โห หลับตาแล้วไม่เห็นจะเห็นอะไรเลยมันมืดน่ะ มันมืดอะพี่โอไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแค่หลับตาแล้วมันจะเห็นอะไรเหรอมันก็เห็นความมืดไง คนเรามักจะท้อก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรเห็นความมืดไม่เป็นไร ก็ทำไปจนกว่ามันจะเห็นเป็นภาพอะเสมือนจริงได้อะ เพราะว่าสมองอะนะเพื่อนๆมันจำเป็นภาพนะไม่ใช่จำเป็นตัวอักษรนะ พี่โอกำลังจะให้หนทางความลัดทางรัดก็คือให้เพื่อนๆติดติดต่อกับจิตใต้สำนึกอย่างเข้มข้น ก็คือกล้าที่จะฝันก่อน กล้าที่จะฝันแล้วลองทำจินตนาการในความนึกคิดของเพื่อนๆหลับตาวันนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรอาทิตย์นี้เห็นไหมไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเห็นภาพในจินตนาการที่เพื่อนๆอยากให้มันมีให้มันเป็นนั่นแหละ ข้อต่อมาก็คือขั้นตอนที่สองพอเพื่อนๆ กล้าที่จะฝันแล้วเขียนเป้าหมายเขียนความฝันแล้วเพื่อนๆข้อสองที่พี่โอกำลังพูดถึงเข้ากระบวนการ Key Success แล้วนะก็คือจินตนาการ Imagine ที่พี่โอบอกหลับตาและเห็นภาพความสำเร็จเห็นเป้าหมายแค่นั้นยังไม่พอ ต่อจาก การหลับตาเขียนเป้าหมายจินตนาการแล้วเพื่อนๆจะต้อง ตอกย้ำ จิตใจของเพื่อนๆเนี่ย ต้องการการตอกย้ำนะ ตอกย้ำแบบ repetition น่ะ repetition น่ะ หรือ affirmation นะ จิตของเราเนี่ยต้องการการตอกย้ำอยู่สม่ำเสมอ เหมือนเพื่อนๆตอกตะปูอ่ะ ให้ลงเนื้อไม้อ่ะ ให้ลงไม้อ่ะ เพื่อนๆตอกครั้งหนึ่งอ่ะ ตะปูมันไม่สามารถติดกับไม้ได้หรอกนะ เพื่อนๆต้องตอกย้ำ ย้ำทุกวัน ย้ำลงไป ย้ำเรื่องอะไร ก็ย้ำในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการไง จินตนาการเห็นภาพ ตามเป้าหมายและเห็นความภาพความสำเร็จที่เพื่อนๆอยากได้ และตอกย้ำให้เพื่อมันให้มันซึมซับลงไปถึงสมองชั้นกลางหรือลิมบิกที่จิตใต้สำนึกเราอยู่ที่เราจะสื่อสารลงไปกับจิตใต้สำนึกนะเพื่อนๆ ค่อยๆซึมซับลงไปด้วยการ repetition หรือ affirmation พอพร้อมกันก็คือ repetition แปลว่าตอกย้ำถูกไหม affirmation หรือ self talk ก็คือพูดในสิ่งที่ต้องการ เช่นว่า ยกตัวอย่างนะ หรือเพื่อนๆจะไปคิดคำพูดอะไรก็ได้นะ เช่นว่าฉันกำลังสร้างเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ในลักษณะที่ผ่อนคลายและง่ายดาย และในหนทางที่เป็นบวก และดีต่อสุขภาพ ในเวลาที่สมบูรณ์แบบของตัวมันเอง เพื่อส่งผลดีที่สุดต่อฉันและคนทั้งปวง ขอให้มันเป็นเช่นนั้น และมันเป็นเช่นนั้น อันนี้ยกตัวอย่างคำ affirmation นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ว่าเพื่อนๆจะตอกย้ำอะไร ในขณะที่ที่พี่โอบอกว่ากล้าที่จะฝัน แล้วก็เข้าสู่การจินตนาการ เข้าสู่การจินตนาการเข้าระดับที่สองก็คือการ affirmation ตอกย้ำคำพูดดีๆลงไปในสิ่งที่เราอยากให้มันมีให้มันเกิดให้มันเป็น แล้วทำซ้ำๆ repetition ทำทุกวัน ทำซ้ำๆว่างปุ๊บทำว่างปุ๊บทำว่างปุ๊บทำ แต่คนส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเพียงแค่อาทิตย์เดียวก็ท้อแล้ว เพื่อนๆวลีที่มันบอกว่า ไม่ใช่มันสิหรือว่าลีที่ดีๆที่เขาบอกว่า ทำงานยี่สิบให้ได้ผลลัพธ์แปดสิบ ทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่หนักขึ้น จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ มันเกิดจากกระบวนการที่พี่โอกำลังแบ่งปันไปทั้งหมดเนี่ยแหละ ถ้าเพื่อนๆทำไปถึง ระดับ information ก็แล้ว เข้าเป็น knowledge ก็แล้ว เป็น wisdom ก็แล้ว ยังได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ เพื่อนๆเอา step ทางลัด key success ที่พี่โอบอกว่า dare to dream ข้อ step ต่อมานะ แล้วก็ dare to dream เสร็จแล้ว affirmation repetition imagine และหลังจากนั้น เพื่อนๆทำบ่อยๆ เข้าจนเพื่อนๆสร้างความเชื่อในจิตจิตจิตใจของเพื่อนๆก่อนจิตสำนึก ลงสู่จิตใต้สำนึกคือสมองชั้นกลางนะ ที่ลิมบิกอยู่ เอ้ยไม่ใช่ที่ลิมบิกอยู่ที่จิตใต้สำนึกอยู่สมองชั้นกลางเราเรียกว่าลิมบิก จิตใต้สำนึกก็ทำงานส่วนนั้นใกล้ๆกับ reptilian กับ brainstem ใกล้ๆกับก้านสมองตรงนั้นแหละเป็นที่สื่อสารของจิตใต้สำนึกส่วนการ repetition imagine จินตนาการเขียนเป้าหมายคือสมองชั้นนอกนะเพื่อนๆ สมองชั้นนอกเลย ที่มีเครือข่ายเส้นใยประสาทที่เรากำลังโปรแกรมจิตลงไปนั่นแหละ พอถึงว่าถึงจุดจุดหนึ่งนะเพื่อนๆทำซ้ำทำซ้ำไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเดือนสามเดือน หกเดือน เก้าเดือนสิบสองเดือน พี่โอบอกได้เลยนะว่า วิธีการนี้เพื่อนๆทำได้ทั้งชีวิตตลอดชีวิตที่เพื่อนๆมีลมหายใจ trust me นะ เชื่อเถอะ สิ่งที่พี่โอกำลังทำอยู่ พี่โอได้ผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างในชีวิต โดยที่ไม่เชื่อเหมือนกันว่าได้มายังไงแต่ก็เข้ากฎแรงดึงดูดที่โค้ชครูหรือใครๆที่กำลังศึกษาอยู่อ่ะ แล้วมันได้ผลแล้วมัน work พี่โอก็จึงเอามาแบ่งปันจากประสบการณ์จริง หลังจากที่ เพื่อนๆเชื่อในสิ่งที่เพื่อนๆตอกย้ำค่อยๆพูดตอนแรกๆมันจะเคอะเขินมันจะรู้สึกแปลกๆนะเหมือนเหมือนเราหลอกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ในคิดในด้านบวกอ่ะหลอกตัวเองทุกวันนี้เราหลอกตัวเองสองอย่างหลอกในด้านร้ายกับหลอกในด้านดี ถ้าเราจะต้องหลอกตัวเองในที่นี้ก็คือหลอกสมองนั่นแหละสมองก็คือความคิดของเราอ่ะถ้าเราจะต้องหลอกสมองของเราอ่ะสู้เราหลอกสมองให้เราในด้านบวกไม่ดีกว่าเหรอให้ชีวิตเรา มีสิ่งที่ สำเร็จมากขึ้น มั่งคั่งมากขึ้นสบายมากขึ้นและแบ่งปันผู้คนได้มากขึ้นพี่โอว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมเพื่อนๆหรือไม่ว่าเพื่อนๆจะโปรแกรมสมองอะไรก็แล้วแต่พี่โอยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ฉันเฉลียวฉลาด ในสายถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปออมในหุ้นหรือจะเทรดหุ้นระยะกลางระยะ รายสัปดาห์หรือรายเดือนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะต้อง affirmation นะตอกย้ำนะว่าฉันเฉลียวฉลาดทั้งเรื่องการเงิน ฉันเฉลียวฉลาดทั้งเรื่องการเงินเงินที่ฉันใช้จ่ายออกไปจะกลับมาหาฉันเป็นร้อยเท่าพันทวี คำพูดบวกๆอะไรแบบนี้ตอกย้ำเข้าไปตอกย้ำเข้าไปพอคุณว่างปุ๊บคุณตอกย้ำเข้าไป คุณเพื่อนๆอาจจะอัดใส่โทรศัพท์ก็ได้นะเพื่อฟังเสียงตัวเองตอกย้ำก่อนนอนหรือก่อนตื่นนอนพี่โอก็คิดว่ามันก็น่าจะได้ผล แล้วทำแบบนี้ ในขั้นตอนอย่างสนุกสนานนะ แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามปกติไปตามการทำงานที่เพื่อนกำลังทำอยู่รักในงานของตัวเองที่มีอยู่นะวันนี้แล้วใช้กระบวนการที่พี่โอบอกมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อโปรแกรมตัวเองแล้วก็สนุกกับการโปรแกรมจิตให้ตัวเองสนุกในการทำ process ในทุกๆขั้นตอน แล้วถ้าเพื่อนๆทำบ่อยมากขึ้น step ที่สามเพื่อนๆจะเกิดความ create ขั้นตอนที่สามจะเกิดไอเดียปิ๊งแว็บหรือ create มันอยู่ดีๆมันก็รู้สึกขึ้นมาเองว่าอ้อ ศึกษามาละเออหุ้นตัวนี้ ค่า พี อี มันน่าสนใจนะหรือว่า งบการเงินของหุ้นตัวนี้ดีนะหรือว่า ไปเจอโอ้โหโค้ชครูคนนี้สอนเรื่องการลงทุนนะหรือออมในหุ้นหรือจะเล่นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวโอ้เทคนิคเขาดีมาก เราฟังของเขาเนี่ยอย่าเพียงแค่ฟังแค่ information นะเพื่อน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 ต้องเข้า step ที่เอา information ของโค้ชครูที่ไปเรียนมาไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเรียนโค้ชครูคนไหนมาก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องเอามาตรีตรองแล้วเข้ากระบวนการพิจารณาแล้วค่อยๆลงมือทำเพื่อนๆจะเกิด knowledge นะในตัวของเพื่อนๆเองไม่มีใครทำให้เราสำเร็จได้หรอกนอกจากตัวเราเองแล้วพอเพื่อนๆมี knowledge ที่มากพอนะปรับเปลี่ยน ตามเขาเรียกว่ากระบวนการจนเกิด wisdom พอเกิด wisdom แล้วก็จะเห็นผลแต่ถ้าผลลัพธ์เนี่ยมันยังไม่แบบโดนใจอยากจะให้มันพลิกชีวิตเลยหน้ามือเป็นหลังมืออะไรประเภทนี้หรือว่า จากติดลบขึ้นไประดับร้อยหรือเลยร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะต้องใช้ Key Success ข้อข้างในเลยเพื่อจูนกับสมองตรงชั้นกลางนี่พี่โอพูดก็คือ dare to dream เมื่อ dare to dream แล้วมีเป้าหมายแล้ว เราจะต้อง imagination จินตนาการอย่างซ้ำๆและการจินตนาการสมองไม่ได้จำเป็นคำพูดนะเพื่อนๆการ repetition นะมันดีแต่เรา repeat แล้วหรือ affirm อะไรคำพูดอะไรดีๆก็แล้วแต่ จิตใจเราต้องการตอกย้ำตอกย้ำอย่างพี่โอบอกว่าตอกตะปูลงไปตอกตะปูลงไปตอกตะปูลงไปเพื่อให้เข้าสู่จิตใต้สำนึก เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าจิตใต้สำนึกมีพลังงานมหาศาลที่จะสามารถเสก หรือ ดลบันดาลสิ่งที่เพื่อนๆต้องการได้หรือ หลายๆคนพูดว่าพลังพระเจ้าพลังจิตจักรวาลพลังพระเจ้าสื่อสารกับจิต จิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละสื่อสารกับ เขาเรียกว่าพลังพระเจ้าอ่ะพลัง ไอเดียที่บรรเจิดสูงสุดแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลย แล้วพอเพื่อนๆปิ๊งไอเดียแว็บ ของความครีเอทีฟนะหรือว่า create ได้ปุ๊บมันปิ๊งแว็บขึ้นมาโอ้โหเรียนกับโค้ชครูคนนี้เรื่องการลงทุนไปลงมือทำแล้วแล้วทำตามวิธีการเนี่ย Key Key to Success ที่พูดถึงว่าจิตเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกสมองชั้นกลางแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนๆจะเห็นความมหัศจรรย์ ในตัวของเพื่อนๆเอง แล้วถ้าเกิดมันยังไม่เห็นผลทำอีกทำอย่างด้วยความเชื่อเชื่อแบบไม่ต้องสงสัยถ้ามันยังสงสัยแปลว่าคุณยังไม่เชื่อมันจะมีคำว่ารู้งี้ไม่ต้องรู้งี้เพื่อนๆรู้ตอนนี้เลยดีกว่าพอเพื่อนๆปิ๊งแว็บไอเดียปิ๊งแว็บปุ๊บเพื่อนๆค่อยทำ step by step นะเพื่อนๆนะ อยู่ดีๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะเกิดความ เขาเรียกว่า creative create ได้ แล้วก็ลงมือ take action อย่างสม่ำเสมอทำไปปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย พี่โอก็ไลฟ์มา ยี่สิบห้า นาทีแล้ว พยายามที่จะพูดให้กระชับมากขึ้นแต่ด้วยเนื้อหามันลึกซึ้งถ้าเพื่อนๆฟังแล้วไม่เข้าใจ ย้อนไปฟังคำพูดที่พี่โอทุกๆคำพูดได้กลั่นกรองมาอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อที่จะไม่ให้ตกหล่น หวังว่า คำพูดเก๋ๆเท่ๆที่กูรูระดับโลกเขาพูดกันเช่น ทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่หนักขึ้นทำงานยี่สิบได้ผลลัพธ์แปดสิบหรือว่าจะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เราเอามาใช้อย่าปล่อยให้วลีเนี้ยมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เดี๋ยวก็ผ่านไปอีกแล้วปีใหม่ เดี๋ยวก็ผ่านไปอีกแล้วปีใหม่อ้อเดี๋ยวก็ผ่านอีกแล้วปีใหม่แต่ชีวิตเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยพี่โอหวังว่าไลฟ์ดีๆอันนี้ จะทำให้เพื่อนๆเห็นโอกาสในชีวิตของเพื่อนๆเอง ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ฝากแบ่งปันให้เพื่อนผู้คนรอบข้างเพื่อนๆเพื่อที่เขาจะได้แก้ปัญหาชีวิต ของตัวเขาได้แล้วเจอกันในไลฟ์และคลิปถัดไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ